สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านครับกลับมาพบกับกระผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราชบุญอาจอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้มาฟังผลงานเพลงที่มีชื่อว่า ลำเดินพราหมณ์สู่ขวัญออนไลน์ ขอต้อนรับ พ่อพราหมณ์สู่ขวัญออนไลน์ ด้วยบทเพลงนี้ ลำเดินพราหมณ์สู่ขวัญออนไลน์ครับ สู่ขวัญออนไลน์มาแล้วเสียงเจ้าแจ้วว่านะโมตัสสะ ฝึกฝนให้ดีเถิดนะ แล้วมันก็จะพัฒนาไปเองคลื่นเกรงอย่างผู้ตื่นรู้จงเป็นผู้อยู่สง่ายาวันเกรง หัวใจไม่เคยคมเหงพึ่งสติตนเองสงบได้สบายเบา เรานี้ต้องมีความสะอาดผู้องอาจไม่มีซบเซา เบิกบานไม่มีง้อยเงานี่แหละตัวเราเขาเรียกว่าพราหมณ์ ถึงยามวันศีลวันพระ ก็ลดละมีสติทุกยาม ผู้คนศรัทธาเกรงขามก็เพราะว่าพราหมณ์ได้ทำความดี มีความเมตตาไม่สางไม่ราร้างน้ำใจไมตรี กตัญญูรู้คุณข้อนี้กตเวทีต่อครูอาจารย์ ประสานชุมชนพี่น้องรักปรองดองเชื่อมโยงประสาน มีความองอาจกล้าหาญเป็นเจ้าพิธีการในงานพิธี ให้มีแต่ความสนุกสร้างความสุขในทุกราตรี บายสีสู่ขวัญสิ่งนี้นั่นคือของดีสร้างกำลังใจ ในยามนี้ ยามนี้บายสีสีเฮืองหง ในยามนี้บายสีสีเฮืองหงสิจำรุ่งแท้แท้ แท้แท้ไปนาสิอยู่ดี ขอเพื่อนพี่ เพื่อนพี่หมู่กลุ่มไทยเฮาเอาให้มันดีดี รักศักดิ์ศรี พอพามไว้ ขอต้อนรับพ่อพราหมณ์ทุกท่านเข้าสู่ห้องสู่ขวัญออนไลน์ของเราครับ ขอให้มีความสุขกับการฝึกการท่อง ขอให้สำเร็จทุกทุกท่านครับ